สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ จะเป็นเรื่องของ ระบบการสอบออนไลน์ ด้วย Google Form นะครับ เมื่อสอบผ่านก็จะได้รับเกียรติบัตร รวมถึง ถ้าสอบไม่ผ่านนะครับ ก็จะได้รับเกียรติบัตรแบบเข้าร่วม ซึ่งระบบจะมี สอง แบบ ในกรณีที่ได้เข้าร่วมแบบแรกจะมีเกียรติบัตรให้ระบบที่ สอง ก็คือถ้าได้เข้าร่วมก็จะไม่มีเกียรติบัตร มีแต่ชื่ออยู่ในระบบว่าได้ทำการสอบแล้วนะครับทำการเข้าสอบแล้วก็ผลสอบเนี่ยเป็นเข้าร่วม ก็จะไม่มีเกียรติบัตรให้ดาวน์โหลด ทีนี้มันแตกต่างกันยังไง แบบแรกตัวไฟล์เกียรติบัตรซึ่งเป็น พี ดี เอฟ มันจะอยู่ใน ไดรฟ์ของเรานะครับ ถ้ามีผู้สอบผลสอบแบบเข้าร่วมแบบสอบไม่ผ่าน แล้วเราสั่งให้สร้าง พี ดี เอฟ ด้วยเนี่ยมันก็จะหนักไดรฟ์ของเรา ไดรฟ์ของเราก็จะต้องเก็บ ไฟล์เกียรติบัตรที่เป็นเข้าร่วมไว้ด้วยนะครับ ซึ่งผ่านเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พอกด ดาวน์โหลด เราก็จะเห็นเกียรติบัตรผ่าน นี่คือเกียรติบัตรผ่าน แล้วก็อันนี้เป็นเกียรติบัตรเข้าร่วมนะครับ มันก็จะกลายเป็นว่าในไดรฟ์ของเรา มันจะต้องเก็บทั้งสองไฟล์ ทั้งผ่านทั้งเข้าร่วมนะครับ วิธีการทำข้อสอบนะครับ อันนี้จะเป็นตารางที่เป็น Data Table สำหรับสืบค้นเกียรติบัตรนะครับ ก็จะเป็นลิงก์จาก Google Apps Script นะครับ ตัวนี้เป็นเว็บแอปในรูปแบบของ Data Table แล้วเราก็เอาลิงก์แบบทดสอบมาใส่นะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมาเปิดหน้าแบบทดสอบ เราก็ทำแบบทดสอบไปครับ มีทั้งหมด สิบ ข้อ ถ้าทำผ่าน มันก็จะมาสร้าง นี่คือหน้าการตอบแบบฟอร์มหนึ่ง คือส่งฟอร์มมาครับ มันก็จะมาเข้าตรงนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วมันจะมาสร้างข้อมูลในแผ่นที่สอง อีกรอบหนึ่ง เพื่อที่จะรันเกียรติบัตรครับ ถ้าเข้าร่วมก็จะเป็นเกียรติบัตรเข้าร่วม ถ้าผ่านมันก็จะเลือกเกียรติบัตรผ่านมา ครับ หรืออีก รูปแบบหนึ่งถ้าผ่าน ถึงจะได้เกียรติบัตร ถ้าเข้าร่วมมันก็ไม่สร้างเกียรติบัตรมาให้นะครับ เดี๋ยววิธีการทำนะครับ วิธีการทำวิธีการใช้งาน ผมได้ซูมไว้แล้ว จะเอาลิงก์ ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เราจะจัดการข้อมูลอยู่ในชีตทั้งหมดเลยนะครับจะเปลี่ยนข้อมูลอยู่ในตรงนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนนี้ที่ไม่มีเกียรติบัตรเข้าร่วม เราก็ไม่ต้องใส่สไลด์ ไอ ดี สไลด์สำหรับเข้าร่วม ท่านใดที่อยากได้ไฟล์ก็กรอกแบบฟอร์มขอรับไฟล์เข้ามานะครับทำตามกติกา แล้วก็เดี๋ยวจะส่งไฟล์ให้ทางอีเมลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่จะนำไปพัฒนาการทำระบบสอบออนไลน์ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ